เย้ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาในรายการถามมาเราก็ตอบไปนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง มีนักเรียนท่านหนึ่งสอบถามมาใน Facebook นะครับ คุณครูก็พยายามเอามาตอบ พยายามเอามาอธิบายนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวข้องกับเรื่องวิชาเลข วิชาภาษาอังกฤษ ศิลปะ ถามมาได้ทั้งนั้นนะครับ คุณครูตอบแหลกครับ นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยโย่ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นักเรียนคุณครูก็จะเริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะต้องทราบ basic ก่อนนะครับ basic ที่ว่านี้คืออะไรครับ basic ที่ว่านี้ ก็คือนักเรียนดูตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิด 16 เนี่ยมันก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ถูกไหมครับ แล้วก็ 9 ก็คือ3คูณ3ถ้าเกิด 2 ยกกำลัง 2 ยกกำลังลบ 2 แล้วก็มี 3 อยู่ นอกวงเล็บนะครับ ก็เอา 3 คูณเข้าไปนะครับ มันก็จะได้ 2 ยกกำลังลบ 6 นะครับ แล้ว 3 ยกกำลัง 3 เนี่ยวงเล็บ 2 มันก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 แล้วก็ เลข 2 ข้างนอกคูณกับกำลังข้างนอกคูณกับกำลังข้างใน เท่ากับ 3 ยกกำลัง 6 อันนี้เป็นหลักในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังนะครับเบสิกพวกนี้เสร็จแล้ว เมื่อเราดูโจทย์พวกนี้เราต้องทำให้เลข 16 กับเลข 9 เป็นฐานที่ต่ำที่สุดนะครับ 16 มันก็มาจาก 2 ที่คูณกัน 4 ตัวนะครับ คุณครูก็จะเขียนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเขียน2คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ 16 นะครับ แล้วก็ยกกำลัง2เนี่ยนะครับ แล้วก็คูณกับ3คูณ3นะครับ ยกกำลังลบ3นะครับ เสร็จแล้วอันนี้ครูตีเส้นกั้นตรงนี้ก่อนนะครับเชง โอเค ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ทำอะไรต่อครับ ส่วนด้วย นะครับ ส่วนด้วย เมื่อกี้ เราคิดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ2ยกกำลังลบ6นะครับ แล้วก็คูณกับ3เมื่อกี้เราคิดมาแล้วก็เป็น3ยกกำลังลบ6นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคิดตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างบน ทั้งสองตัวนี้2ยกกำลัง2มี4ตัวก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2มันก็คือ2ยกกำลัง4นะครับนั่นก็คือ2ยกกำลัง4แล้วก็ยกกำลัง2คูณด้วย3ยกกำลัง2แล้วก็คูณด้วยลบ3นะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม2ยกกำลังลบ6คูณด้วย3ยกกำลัง6นะครับ เสร็จแล้วเราใกล้จะจบแล้วนะครับไวไหมครับ ปลาดเดียวนะครับปลาดเดียวนะครับถ้าเราเข้าใจปลาดเดียวนะครับโอเค อันนี้2เราพิจารณาก้อนนี้นะครับคุณครูขออนุญาตใช้สีเหลืองแล้วกันนะครับ เราพิจารณาก้อนนี้นะครับ ก็เป็น2ยกกำลัง8นะครับแล้วก็คูณด้วย3ยกกำลังเราพิจารณาก้อนนี้นะครับก็เป็น3ยกกำลังลบ6นะครับ2คูณกับลบ3ก็เท่ากับ ลบ6นะครับเสร็จแล้ว คุณครูเขียนสีขาว เสร็จแล้วไอ้เจ้าก้อนที่อยู่ข้างล่าง เปลี่ยนจากหารเนี่ยไปเป็นคูณกำลังต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย กำลังมันเป็นลบ6อยู่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวก6ก็คูณด้วยเราเปลี่ยนให้มันคูณนะครับ เพื่อเดี๋ยว เราจะรวมกำลังในภายหลังนะครับเป้าหมายก็คือเราจะรวมกำลังก็กลายเป็น2ยกกำลัง6บวก6 2ยกกำลังบวก6แต่เราไม่เขียนบวกนะครับเราไม่นิยมเขียน มันเชย <laughs> นะครับคุณครูพูดเล่นแล้วก็3ยกกำลัง6ก็เป็น3ยกกำลังลบ6แทนนะครับจากบวก6ก็กลายเป็นลบ6อันนี้พอเสร็จปั๊บ นะครับเราก็เอามารวมเอาตัวนี้มารวมกัน2กำลัง8รวมกับ2กำลัง6ก็คือ2ยกกำลัง8บวก6เวลาเอามารวมกันฐานเหมือนกันเอามารวมกันเอากำลังมาบวกกันเอากำลังมาบวกกันนะครับจำไว้แม่นๆนะครับโย เสร็จแล้วก็คูณด้วย3ยกกำลังลบ6บวกกับ ลบ6นะครับ ท้ายที่สุดก็คือ2ยกกำลัง14คูณกับ3ยกกำลังลบ6กับลบ6ก็กลายเป็นลบ12นะครับ นี่ ถ้าเกิดเราจะตอบ เวลาเราตอบเราอาจจะตอบเป็นในรูปกำลังเป็นบวกเสมอเขาจะนิยมตอบให้เป็นรูปกำลังเป็นบวกนะครับคำตอบก็คือ2ยกกำลัง14ส่วนด้วย3ยกกำลัง12นะครับอันนี้คือ กำลังจะเป็นบวกก็ต่อเมื่อย้ายลงมานะครับ ก็ อันนี้ก็คือคำตอบแล้วนะครับถ้าหากนักเรียนมีคำถามใดๆอีกก็ถามอีกนะครับ โย
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.